สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่รับชมช่อง Bandan Amulets นะครับ วันนี้ Bandan Amulets ก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆมารู้จักกับกลุ่ม United Defense Force นะครับ กลุ่มที่ต่อสู้เพื่อประชาชนและโค่นล้มเผด็จการทหารนะครับ กองทัพกลุ่มนักศึกษาเมียนมาทั้งชายและหญิงส่วนหนึ่งนะครับ ของกลุ่มผู้ประท้วงต่อต้านรัฐบาลนะครับ เข้าป่าฝึกอาวุธและการรบกับกองกำลังชนกลุ่มน้อยหลายกลุ่มทั่วประเทศนะครับ เพื่อเตรียมสู้รบกับกองทัพรัฐบาลนะครับ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากเมืองย่างกุ้งประเทศเมียนมาว่า นางสาวมองมอง ผู้ก่อตั้งกลุ่ม UDF หรือ United Defense Force นะครับ เผยว่าเธอและเพื่อนนักศึกษารวมทั้งกลุ่มชายฉกรรจ์แนวร่วมอุดมการณ์ประท้วงต่อต้านรัฐประหารประมาณ 250 คน ในจำนวนนี้เป็นผู้หญิง 20 คน กำลังเข้ารับการฝึกอาวุธและยุทธวิธีการรบกับกองกำลังสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง หรือกะเหรี่ยง KNU ในรัฐกะเหรี่ยงทางภาคตะวันออก ติดเขตแดนไทยตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมปฏิวัติต่อสู้กับกองทัพเมียนมาด้วยอาวุธ นางสาวมองมองเผยอีกว่า กลุ่ม UDF ของเธอนั้นส่วนใหญ่เป็นนักศึกษา ส่วนที่เหลือเป็นกลุ่มคนวัยทำงาน อายุประมาณ 30-40 ปี นอกจากกลุ่มของเธอแล้ว ยังมีนักศึกษาและแนวร่วมผู้ประท้วงกลุ่มอื่น เข้าป่าฝึกอาวุธกับกองกำลังชนกลุ่มน้อยในรัฐต่างๆอีกนับพันคน เพื่อเป้าหมายเดียวกันคือ ต่อสู้เพื่อประชาชน และโค่นล้มเผด็จการทหาร ด้านพลตรีเนอดาโบเมีย เสนาธิการองค์การป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ KNDO Karen National Defense Organization อีกกองทัพของ KNU เผยว่า กลุ่มผู้ประท้วงที่เข้ารับการฝึกอาวุธมาจากหลายเมือง ในพื้นที่ราบทางภาคกลางของเมียนมา เราฝึกการรบให้กับคนที่ต้องการฝึก และต้องการสู้รบกับรัฐบาลทหารเมียนมา และเราเหมือนลงเรือลำเดียวกัน ช่วยเหลือกันเพื่อความอยู่รอด และต่างมีเป้าหมายโค่นล้มรัฐบาลทหาร เพื่อก่อตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยขึ้นมาใหม่ พลตรีเนอดาโมเบียกล่าวว่า ได้รับรายงานกลุ่มนักศึกษาและผู้ประท้วง เข้ารับการฝึกอาวุธกับกองกำลังชนกลุ่มน้อย ในรัฐยะไข่ทางภาคตะวันตก และรัฐฉานทางภาคเหนืออีกด้วย ส่วนสมาคมช่วยเหลือนักโทษการเมือง หรือ AAPP องค์กรอิสระเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิมนุษยชนในเมียนมา เผยว่าจำนวนผู้ประท้วงที่เสียชีวิตจากการปราบปรามของเจ้าหน้าที่ความมั่นคง ตั้งแต่กองทัพก่อรัฐประหารยึดอำนาจ จากรัฐบาลพลเรือนที่นำโดยนางองซานซูจี เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ล่าสุดอยู่ที่กว่า 750 คน ถูกจับกุมและตั้งข้อหาดำเนินคดีกว่า 3,380 คน แต่รัฐบาลทหารเมียนมากล่าวว่าจำนวนผู้ประท้วงที่เสียชีวิตไม่ถึง 300 คน หลังจากที่รัฐบาลประชาชนเมียนมาประกาศแต่งตั้งกองกำลังปกป้องประชาชนเมียนมาหรือ People Defense Force ซึ่งเป็นการรวมกันระหว่างพลเรือนและกองกำลังจากกลุ่มชาติพันธุ์โดยยึดหลัก 4 ข้อคือ 1. จะปกป้องสหภาพและประชาชน 2. จะจงรักภักดีต่อผู้กล้าที่เสียสละชีวิตเพื่อประชาธิปไตย 3. จะปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน 4. จะยอมสละชีวิตเพื่อสหภาพสหพันธรัฐ พวกผู้ประท้วงและสมาชิกกลุ่มติดอาวุธเข้าร่วมการฝึกที่นำโดยสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU ในรัฐกะเหรี่ยง ท่ามกลางการประท้วงต่อต้านรัฐประหารในพม่ายังไม่มีรายละเอียดออกมามากนักว่ากองกำลังนี้มีจำนวนเท่าไหร่ หรือฝึกกันอยู่ที่ไหนบ้างหรือแม้แต่จะช่วยปกป้องประชาชนได้อย่างไร ล่าสุด รัฐบาลทหารเมียนมาประกาศกร้าวตั้งข้อหารัฐบาลประชาชนว่าเป็นผู้ก่อการร้ายความเคลื่อนไหวของทหารพม่ามีขึ้นหลังจากรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติ NUG ซึ่งปฏิบัติการอย่างลับๆและพวกเขาเองก็จำกัดความกองทัพในฐานะกองกำลังก่อการร้าย เผยว่า พวกเขาจะจัดตั้งกองกำลังป้องกันตัวเองของประชาชน การกระทำของพวกเขาก่อให้เกิดการก่อการร้ายมากมายในหลายพื้นที่ MRT สื่อมวลชนแห่งรัฐระบุ พร้อมประกาศว่าเวลานี้กฎหมายต่อต้านการก่อการร้ายจะครอบคลุมทั้งรัฐเอกภาพ คณะกรรมการของบรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ถูกขับไล่ที่เรียกว่า CRPH และกองกำลังป้องกันตนเองของประชาชน พวกเขาทั้งระเบิดยิงเข่นฆ่าและคุกคามเพื่อทำลายกลไกบริหารของรัฐบาล ถ้อยแถลงระบุ เชื่อว่าเราจะได้เห็นการต่อสู้กลับมาของประชาชน ด้วยอาวุธในไม่ช้านี้อาจจะมีความรุนแรงและการปะทะเกิดขึ้นอีก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังนะครับวันนี้Bandan Amulets ก็มีรายงานจากกลุ่ม UDF มาให้เพื่อนๆรับชมรับฟังเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับสวัสดีครับ